สวัสดีครับคุณผู้ชม และผู้ฟังที่รักทุกท่าน นี่คือรายการเปิดตำนาน กลับมาพบกันอีกครั้งกับเรื่องราวครูบาอาจารย์ตำนานเล่าขานผู้ทรงอภิญญาครับ อริยสงฆ์พระป่าสายกรรมฐานที่คนไทยให้ความเคารพศรัทธากันมาก อีกหนึ่งท่านนั่นก็คือ หลวงปู่แหวนสุจินโนแห่งวัดดอยแม่ปัง ผู้เป็นศิษย์ขององค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต เปิดตำนานในคราวนี้ผมมีเรื่องราวดีๆมาเล่าให้ฟัง เป็นบันทึกการเดินทางประสบการณ์ในเส้นทางธุดงค์ในการผ่านพบกับดวงวิญญาณของผีเปรตผู้มีกรรม เรื่องราวจะเป็นเช่นไร ขอเชิญท่านรับฟังได้ณบัดนี้เลยครับ ย้อนกลับไปในช่วงยุคราวๆปี 2478 ในขณะนั้นหลวงปู่แหวนซึ่งมีความพึงใจในปฏิปทาของพระป่าและถูกจริตกับแนวทางกรรมฐานของพระอาจารย์มั่นอย่างหาที่ไหนเปรียบ จึงขอเปลี่ยนจากมหานิกายมาเป็นธรรมยุตได้รับฉายาว่าสุจินโน และได้ออกติดตามศึกษาธรรมกับพระอาจารย์ใหญ่ไปในท้องที่ทั้งภาคเหนือและภาคอีสานได้รับประสบการณ์ที่ดีเยี่ยมมากมายจากพระอาจารย์ ในวันหนึ่ง พระอาจารย์ใหญ่ได้เรียกหลวงปู่แหวนให้เข้าไปพบ แล้วท่านก็เล่าประสบการณ์ให้ฟังว่า ท่านแหวน นานมาแล้วหนา เมื่อตอนที่ฉันยังออกเดินทางมาแถวๆนี้ ที่ใกล้เขาฝั่งแม่น้ำโขงนนน่ะ มีถ้ำอยู่ถ้ำหนึ่งนะ แล้วเธอรู้ไหมล่ะว่าข้างในมันมีอะไร ลูกศิษย์หนุ่มจึงยกมือพนมไหว้ถามไปด้วยความสนใจใคร่รู้เป็นอย่างยิ่ง แล้วมันมีอะไรอยู่หรือขอรับท่าน หลวงปู่มั่นมองหน้าลูกศิษย์ด้วยความเมตตาและก็ตอบออกมาว่า มันมีเปรตอยู่นี่สิเธอ ได้ยินเพียงเท่านี้ลูกศิษย์ก็ตาลุกวาวเป็นประกาย พระอาจารย์จึงเล่าต่อ เหมือนเขาจะไม่ยอมออกไปไหนด้วย มารบกวนฉันอยู่ตั้งคืนหนึ่งน่ะนึกติดใจอยู่นานแล้วหากเธอผ่านไปบำเพ็ญเพียรแถวๆนั้น ลองเข้าไปหาดูหนา ถ้าเจอ อยากจะให้ถามเปรตตนนั้นหน่อยสิว่าไปยังไงมายังไงหากช่วยได้ก็ช่วยเขาไปนะเราเองจะได้บุญได้กุศล เมื่อหลวงปู่แหวนรับคำบอกเล่าเช่นนั้นแล้วเมื่อถึงฤดูกาลธุดงค์ ท่านจึงได้ออกเดินทางไปตามทางที่พระอาจารย์บอก ท่านไปแต่ลำพังเพียงรูปเดียวครับ ผ่านไปไม่กี่วัน เมื่อท่านมาถึงในตอนบ่ายๆก็สำรวจดูว่าสงสัยจะใช่แน่ละดูจากลักษณะแล้วถ้ำนี้เป็นถ้ำใหญ่ตามที่พระอาจารย์บอก แต่ว่า มองดูดีๆแทบจะไม่เห็นเค้าลางของความน่ากลัวอันใดเลย แถมยังเป็นสถานที่ที่ร่มรื่นเงียบสงบเหมาะสำหรับการเจริญภาวนาเป็นอย่างยิ่ง บริเวณภายในถ้ำก็สะอาดสะอ้านมากด้านในยังมีพื้นที่ราบพอให้เดินจงกรม ท่านก็เข้าภาวนาอยู่ภายในถ้ำ และปรากฏว่า ไม่มีอะไรมารบกวนการเจริญภาวนาแต่ประการใดเลยคืนแรกผ่านไปด้วยดีครับ เข้าสู่คืนที่สองก็ยังไม่มีวี่แววอีก จนสมณะหลวงปู่แหวนยังนึกอยู่ในใจว่าเอ หรือเราจะมาผิดที่ผิดทางกันนอหากไม่เจอคงจะเสียเที่ยว หรือเจ้าวิญญาณสัมภเวสีที่พระอาจารย์ได้บอกได้กล่าวไว้ เขาจะไปอยู่ที่อื่นเสียแล้ว แต่พอเข้าสู่คืนที่สามแค่นั้นแหละครับคุณผู้ฟังก็ได้เรื่องได้ราวทันที ในคืนนั้น ในขณะที่หลวงปู่แหวนกำลังเข้าพระกรรมฐานอยู่ในฌานขั้นลึกจิตของท่านก็ต้องชะงักเพราะได้ยินกับเสียงฝีเท้าของอะไรบางอย่างมาเดินป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่รอบๆพื้นที่บริเวณในถ้ำ และเมื่อลืมตามองออกไป ท่านก็เห็นเข้าเต็มๆ โดยสิ่งนั้นได้แสดงกายออกมาเป็นอสุรกายรูปร่างสูงใหญ่ดำทะมึนดุดันหน้าเกรงขามยืนหันหน้าจ้องมองท่านจากทางปากถ้ำสิ่งที่สังเกตเด่นชัดคือปากเป็นกระจับเหมือนสัตว์ปีกบางอย่าง แม้สิ่งนั้นจะดูไม่เป็นมิตรกับท่านเท่าใดนัก แต่หลวงปู่แหวนก็มิได้หวาดกลัวแต่ประการใดครับเพียงมีแต่ความรู้สึกที่เมตตาให้ ท่านปรารถนาจะช่วยเขาตามคำที่พระอาจารย์บอกจึงได้กำหนดจิตถามไปว่า ก่อนนี้โยมเคยทำกรรมอะไรไว้ล่ะถึงได้มาเป็นอสุรกายในที่แห่งนี้เปรตที่มาขวางถ้ำกลับเงียบเฉยครับ เขาไม่ยอมตอบ ไม่พูดไม่จาสีหน้าไม่สะทกสะท้านไม่มีความรู้สึกนึกคิดไม่มีความรู้สึกเหมือนจะอยากได้อะไร แล้วเขาก็อันตรธานหายไป เมื่อเปรตตนนั้นได้หายไป หลวงปู่แหวน ก็บำเพ็ญภาวนาต่อไปตามปกติ ท่านแน่ใจแล้วว่าที่แห่งนี้มีอสุรกายสถิตอยู่ เป็นจริงตามที่พระอาจารย์บอก จึงตั้งใจภาวนาอยู่ณที่นั้น แต่หลายคืนได้ผ่านไป เปรตอสุรกายตนนั้นก็ไม่มาปรากฏให้ท่านเห็นอีกเลย หรือว่าเขาจะไม่ต้องการพูดต้องการคุยด้วย แต่ว่าหลวงปู่แหวนท่านก็มิลดละในความพยายามเลยครับ ยังคงไม่ยอมละจากไปไหน ท่านตั้งใจว่า เจออีกในคราวหน้า จะต้องถามให้ได้ความให้จงได้ เวลาผ่านไปแล้วเกือบเกือบอาทิตย์ในที่สุด เปรตอสุรกายตนเดิมก็ได้มาปรากฏกายให้ท่านเห็นอีกเป็นคำรบที่สอง แต่ว่าในคืนนี้ เขาไม่ได้มาดีเขามาในลักษณะรูปลักษณ์อันน่าเกลียดน่ากลัวมือโตเท่าใบลานออกมายืนกวัดแกว่งปัดไปปัดมาอยู่เหนือศีรษะของท่าน ใบหน้าทะมึงทึงดวงตาโบกลมโตเบิกโพลงออกมาจากเบ้า ปากกระจับเหมือนสัตว์ปีก เขาหวีดเขาร้องส่งเสียงแหลมสูง จนแก้วหูคนฟังแทบจะระเบิดบ่งบอกถึงความไม่พอใจเป็นอย่างมากคงหมายจะข่มขวัญให้หลวงปู่ท่านเกิดความหวั่นไหวเกรงกลัวเป็นแน่ จะไปได้หรือยัง อยู่นานเกินไปแล้วหนาออกไปเสีย มิเช่นนั้นจะฆ่าให้ตายอยู่ที่นี่ แต่ทว่าพระธุดงค์อย่างหลวงปู่แหวนท่านมีจิตใจที่เข้มแข็งมากครับไม่สนใจในคำขู่ของเจ้าเปรตตนนั้นเลยยังพูดกับเขาไปอีกว่า หากมันทำให้โยมเป็นสุข จะฆ่าจะแกงก็ทำเลย ทำแล้ว มันช่วยให้โยมหมดทุกข์ได้จริงก็ทำไปนะ แต่ทำแล้วได้บาปได้กรรมติดตัวเพิ่ม ก็จะเป็นผลร้ายต่อตัวโยมเองเจ้าเปรตตนนั้นเหมือนจะชะงักไปครับแต่ก็ยังไม่ลดละความกราดเกลียวยืนข่มขู่ท่านอยู่ทั้งคืน จนมันคงเบื่อหน่ายไปเองก็อันตรธานหายไปอีก หลายคืนได้ผ่านไปครับที่หลวงปู่แหวนได้มาอาศัยอยู่ในถ้ำเปรตแห่งนี้เพื่อเจริญภาวนากรรมฐาน และทุกค่ำทุกคืนท่านก็ได้กล่าวคำแผ่เมตตา พร้อมทั้งบทสวดอีกหลายบท ยังได้แสดงธรรมเทศนาอยู่คนเดียวเพราะท่านเชื่อว่าเจ้าเปรตที่สิงสถิตแอบอยู่เขาก็คงได้ยินได้ฟังด้วยแหละ ท่านอยู่ในถ้ำแห่งนั้นนานเกือบเดือนเลยนะครับ จนต่อมาในคืนวันหนึ่ง หลังจากที่หายตัวไปนานนับเดือน อสุรกายตนเดิม เขาได้กลับมาปรากฏกายอีกครั้งแต่ทว่า ในคืนนี้ ดูท่าทางอากัปกิริยาโอนอ่อนผ่อนลงเป็นอย่างมากไม่มีความกราดเกรี้ยวเหมือนที่เห็นในครั้งแรกหลวงปู่แหวนเมื่อเห็นเป็นเช่นนั้นแล้ว จึงได้กำหนดจิตแผ่พระคาถาเมตตาไปให้ เจ้าเปรตตนนั้นดูจะน้อมรับไม่มีท่าทางปฏิเสธจึงกำหนดจิตถามว่าอดีตที่ผ่านมาโยมได้ไปสร้างกรรมอะไรไว้ตายไป จึงมาทุกข์มาทรมานเช่นนี้เปรตอสุรกายตนนั้นครั้งนี้เขายอมตอบคำถามแต่โดยดีครับ เมื่อชาติก่อนตอนผมเป็นมนุษย์ผมเป็นนักเลงไก่ขอรับท่านแล้วยังเป็นนักพนันตัวยงด้วย ผมมีความสุขกับการได้เห็นสัตว์ตีกันตีแล้วก็ได้เงินได้ทองมากผมได้พนันมาผมก็เอาไปกินเหล้าเมายา ยังนอกใจเมียไปเที่ยวซ่องเที่ยวผู้หญิงครั้งหนึ่ง ไก่ชนผมดันไม่ชนะเสียเงินเดิมพันไปหมดผมจับไก่มาลงโทษอย่างหนักผมหักขาทุบตีมันแล้วหักคอมันด้วยมือเปล่าเอาไปต้มกินแก้มกับเหล้า ผมทำแบบนี้อยู่ทั้งชีวิต หากตีชนะผมก็ดีด้วย แต่ถ้าตีแพ้ผมฆ่าสถานเดียว ผมติดพนันจนหมดตัวบ้านช่องลูกเมียแตกสาแหรกขาดพออายุมากขึ้นจึงได้ล้มป่วยลงทั้งจากโรคภัยที่ไปเที่ยวผู้หญิงมาด้วยก่อนตายผมทรมานอย่างแสนสาหัสขอรับดิ้นเหมือนไก่ กระทั่งสิ้นลมหายใจจิตสุดท้ายที่อุบาท จึงมาเกิดในภูมิของเปรตเร่ร่อนมาอาศัยอยู่ในถ้ำนี่แหละ หลวงปู่แหวนท่านนิ่งฟังด้วยความสนใจ ยังถามเปรตตนนั้นไปอีกว่าแล้วเหตุใด จึงไม่ละไปจากที่นี่ ทำไมต้องมาหวงถ้ำหวงป่า เปรตตนนั้นก็ตอบมาว่าเหตุที่มาอยู่นี่เนื่องจากชาวบ้านป่าที่นับถือผี คอยเอาของมาเซ่นไหว้อยู่เป็นนิจผมจึงหวงที่มาก ใครมาใครไป จะต้องหลอกหลอนให้หวาดกลัวเพราะกลัวโดนแย่งถ้ำเมื่อหลวงปู่ท่านทราบถึงความเป็นมาแล้วจึงได้เทศนาชี้ทางหลุดพ้นให้กับเปรตตนนั้น ลดละจากความยึดมั่นถือมั่นเสียเถิดนะโยมตอนเป็นก็บาปหนาอยู่แล้วตอนตายก็ยังยึดติดกับกองกิเลสลดละได้เมื่อไหร่ จะได้ไปเกิดในภพภูมิใหม่ที่ดีกว่านะ มิเช่นนั้นก็วนเวียนอยู่คอยหวาดประแวงว่าจะมีผู้อื่นมาแย่งที่ไป แล้วเมื่อไหร่ใจจะเป็นสุขสักทีละโยม ด้วยความลึกซึ้ง ในกระแสธรรมของหลวงปู่แหวนเปรตตนนั้นยอมรับฟังด้วยความสงบแต่เขาบอกมาว่า ผมยังไม่อาจทำตามที่หลวงปู่ชี้ทางให้ทั้งหมดได้ เพราะจิตใจยังมีความหยาบหนาและยึดติดอยู่มากหากจะละจากไปคงต้องขอเวลาอีกสักระยะ เขาได้ยกมือพนมไหว้เป็นการกล่าวขอบคุณในกระแสธรรมที่หลวงปู่ได้ให้ก่อนจะอันตรธานหายไปอีกครั้ง เมื่อหลวงปู่แหวนท่านเห็นเป็นเช่นนั้นแล้วจึงวางอุเบกขาลง พิจารณาว่า เราเองได้ทำหน้าที่อย่างสุดความสามารถได้มารู้ได้มาเห็นและโปรดชี้ทางแก่อสุรกายตนนี้เป็นการสมควรแก่เวลาแล้ววันรุ่งขึ้น ท่านจึงได้เดินทางกลับออกมาจากถ้ำและได้ไปกราบเรียนพระอาจารย์เล่าสิ่งตามที่ได้พบได้เห็นมาทั้งหมด พระอาจารย์มั่น จึงได้แจ้งความประสงค์ของท่านที่แท้จริงไปว่า จริงๆแล้วท่านสามารถจะช่วยเจ้าเปรตตนนี้ได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ท่านเห็นเลยแต่ท่านต้องการนำสิ่งนี้เก็บมาเป็นบทเรียนเพื่อสอนแก่ศิษย์ท่านให้หลวงปู่แหวนได้ไปพบไปเห็นไปรู้และสัมผัสด้วยตนเองจะดีกว่า เพราะการเป็นสมณะพระป่านอกจากการหาทางหลุดพ้นให้ตนเองแล้ว การออกโปรดและช่วยเหลือสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงในโลกถือเป็นหนึ่งในหน้าที่หลัก กระทั่งต่อมาครับ เมื่อหลวงปู่มั่นท่านมีโอกาสได้ขึ้นไปบำเพ็ญเพียรภาวนาในถ้ำนี้อีกมีเรื่องเล่าว่าท่านได้พบเจ้าเปรตอสุรกายตนเดิมอีกครั้งและในครั้งนี้หลวงปู่มั่นได้แสดงมหาธรรมเทศนาไปอีกครั้ง และเขายินยอมน้อมรับในกระแสแห่งธรรมละจากถ้ำนี้และได้ไปผุดไปเกิดในภพภูมิอื่น จึงนับว่าการบำเพ็ญมหากุศลร่วมครั้งใหญ่ของศิษย์หลวงปู่แหวนและพระอาจารย์หลวงปู่มั่นเพื่อช่วยสรรพสัตว์ให้หลุดพ้นจากบ่วงกรรม สำเร็จลงได้อย่างสมบูรณ์พร้อมอีกครั้งหนึ่ง เรื่องราวเปิดตำนานก็จบลงที่ตรงนี้ซึ่งในโอกาสหน้าจะนำเรื่องราวดีๆมาเล่าให้ฟัง ในโอกาสต่อไปครับ
ชมคลิปจาก Double Colour แล้วถ้าชอบอย่าลืมติดตามเรากด Subscribe แล้วอย่าลืมคลิกรูปกระดิ่งให้เป็นสัญลักษณ์แบบนี้เพื่อคุณจะไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนและการอัปเดตใหม่ๆจากเรา ขอบคุณมากครับ